เนาะตกใจคณะอื่นเขายังไม่เรียนเลย ใครมา อยู่คณะพยาบาลนี่เรียนตั้งแต่วันแรกที่มาสัมภาษณ์เลยเนาะ ตกใจยัง <laughs> กลัวยังหนูไม่ต้องกังวลนะคะ ก็หนูเรียนแต่เรียนให้เต็มที่ แต่ว่าที่ครูเรียกมาเนี่ยเพื่อเนื่องจากว่าเรามีเวลาจริงๆเนี่ยเรามีเวลา มากกว่านี้สำหรับคนที่สอบผ่านรอบแรกถูกไหมคะ แต่คณะเองหรือครูเองไม่แน่ใจว่าเราจะมาหรือไม่มาเนาะเพราะหลายคนรอ admission รออะไรอีกหลายครั้งใช่ไหมคะ ก็เลยวันนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีจริงๆ โครงการที่เรามาเรียนได้เนี่ยเรามีช่องทางสมัครอยู่3ทางเนาะ1โครงการเรียนดี ที่เราสอบกันช่วงประมาณสิงหา แล้วก็เอ็นตรง แล้วก็รอบนี้คือเพื่อนที่ได้ admission นะคะ ทำไมเราจัดโครงการนี้ชื่อว่าโครงการเตรียมความพร้อมตะกี้ครูพูดแล้วนะคะ สำหรับด้านภาษาอังกฤษอะไรอีก วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ถูกไหมคะ3วิชาทำไมต้องเตรียมความพร้อมวิชานี้ ถูกไหม เพราะว่าเป็นวิชาที่มีคนตกเยอะ ติดอีติดศูนย์นะคะ เนาะติดศูนย์เยอะ แล้วถ้าติดศูนย์เนี่ยเราจะมีปัญหาถ้าเราเรียนในหลักสูตรเราบอกว่าเรียน4ปีที่ถ้าหนูติดศูนย์วิชาใดวิชาหนึ่งแล้วเนี่ย4ปีของหนูเนี่ยต้องเลื่อนเป็น5ปี6ปีและที่สำคัญคือมันไม่ใช่เลื่อนอย่างเดียวถ้าเกิดเกรดหนูไม่ถึง2หนูก็จะ ติดโปรก็คือเข้าข่ายรอพินิจเนาะแล้วปี2ปีถ้า3เทอมแล้วยังต่ำกว่า2เนี่ยเราก็จะถูกคัดชื่อออก จากมหาวิทยาลัยโดยอัตโนมัติ ทำไมต้องเรียนวิชาพวกนี้เพราะวิชาพวกนี้หน่วยกิตมันเยอะด้วย
เป็นพื้นฐานของทุกวิชา
แล้วมันเป็นพื้นฐานของทุกวิชาถ้าเราไม่เข้าใจวิชาพื้นฐานพวกนี้เนี่ยเวลาเราขึ้นฝึกปฏิบัติ เราจะไม่เข้าใจนะคะเราจะทำไม่ได้แล้วมันก็จะส่งผลต่อการเรียนของเราวันนี้เนี่ยคณะนะคะก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็รู้แล้วว่าใคร จะเรียนที่นี่ใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่านี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมแต่การเตรียมความพร้อมนี้ไม่ใช่ให้หนูมานั่งเรียนให้อาจารย์สอนให้ครูสอน แต่ว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้อง เรียน ด้วยตัวของเราเองนะคะเนาะแต่ว่าอาจารย์เนี่ยจะช่วยไกด์หรือจะช่วยแนะนำเราว่าเราจะเรียนยังไงเพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนหรือเตรียมความพร้อมได้ดีอันนึงที่คิดว่าจำเป็นตะกี้คณบดีพูดแล้วเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรเอ่ย เราต้องมีอะไรก่อน หนึ่งมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก่อนก็ได้คอมพิวเตอร์ถ้าใครยังไม่มีเลยแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่บ้านมีไหม มีไหมคะ ยกมือหนูจะหาได้หนูจะหาเรียนได้ยังไงบ้างคะข้างบ้านมีพวกอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรืออะไรพวกนี้ไหม มีไหมอาจจะลองใช้ตรงนี้ก่อนนะคะมีใครอีกบ้างไหมที่ไม่มี มีหนูคิดว่าหนูจะทำยังไงได้บ้างคะ
เดี๋ยว พ่อจะซื้อ
พ่อจะซื้อนะคะ ทีนี้มีใครอีกมั้งไหมที่มีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์ มีไหมคะ
จำลองที่ Wi-Fi ด้วยค่ะ Wi-Fi
มีคอมพิวเตอร์แล้ว ไม่ใช่มีอย่างเดียวเราต้องมีอินเทอร์เน็ต ใครต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้บ้าง มีไหม ใครคิดว่ามีคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ใครไม่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้เวลาอยู่บ้าน มีไหมคะ นะครูคิดว่าถ้าไม่มีใครยกมือครูคิดว่าทุกคนต่ออินเทอร์เน็ตต่อ Wi-Fi หรือต่อเชื่อมโยงได้นะคะ หรือถ้าลำบากจริงๆ แต่ตัว Tell Me More จะมีปัญหาว่าเราใช้มือถือไม่ได้ แต่วิชาอื่นหรือคลาสสตาร์อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเนาะ ทีนี้เนี่ย วิชาที่เราต้องเตรียมความพร้อม มีอยู่ 3 วิชาหลักๆนะคะ วิชาแรกก็คือวิชาอะไรคะ กายวิภาคศาสตร์เนาะ มีคนบอกด้วยว่าอ่านเรียนมา อ่านตั้งแต่ตอนที่จะสอบละ ไปอ่านกายวิภาคศาสตร์มาแล้ว วิชานี้คือกายวิภาคศาสตร์ วิชาแรก ซึ่งเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากภาษาอังกฤษเยอะ
มันเกี่ยวกับอะไรคะจำลองนี้
เดี๋ยวคุยในคลาสสตาร์ทเนาะ อันนี้คือปู background ก่อนนะ แล้วก็วิชาที่2คือวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของสถิตินะคะ วิชาที่3เนี่ยจะเป็น วิชา ภาษาอังกฤษ เนาะ ภาษาอังกฤษ ทีนี้เนี่ยในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยสำหรับคนที่มีคะแนนสอบเข้าไม่ถึงเกณฑ์เนี่ย เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะให้ username กับ password เพื่อจะใช้โปรแกรมฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองที่บ้าน นะคะ ชื่อว่าโปรแกรม Tell Me More เนาะ ทีนี้เนี่ย Tell Me More เนี่ยหนูจำเป็นต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างดี เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะมาพูดว่าจะใช้ยังไง เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยไอ้ username กับ password เราจะไม่ได้ทุกคน คนที่คะแนนสอบเข้าภาษาอังกฤษผ่านแล้วเนี่ย หนูจะได้มาตอนเปิดเทอมนะคะ เพราะว่าเรามีจำกัดนะ ณ ตอนนี้ แต่ว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้ทุกคน เนาะ แต่ณวันนี้เนี่ยเพื่อให้การ train ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือ ให้เฉพาะคนที่มีคะแนนที่ไม่ผ่านเกณฑ์อยู่นะคะ แล้วก็มี2คนที่มีแล้วเนาะ2คนที่มีแล้วก็ใช้ของเดิมไปก่อน ไม่มีปัญหา ส่วนวิชากายวิภาคศาสตร์ เดี๋ยวครูจะบอกให้ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าครูเปิดเลคเชอร์ในเป็นบทเรียนออนไลน์ให้พวกเรา เพราะฉะนั้นพวกเราต้องไปเรียนออนไลน์แล้วทำการบ้านออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์กับกายวิภาคศาสตร์เนาะ ทีนี้ สถิตินะคะหนูได้รับอันนี้แล้วยัง ทุกคนได้หรือมีใครยังไม่ได้บ้าง มีไหม ให้หนูดูนะคะตกใจแล้วยังแปลออกไหมภาษาอังกฤษคืออะไรคะเนี่ย มาดูวิชากายวิภาคศาสตร์ก่อนนะคะกายวิภาคศาสตร์เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับระบบโครงสร้างของร่างกายมนุษย์ทั้งหมดเลย นะคะ นะว่ามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตัวเนื้อหาเนี่ย วิชาพวกนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่หนูต้องเรียนตอน เข้าปีหนึ่งนะคะไอตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นหนังสืออ้างอิงหนูสามารถไปหาหนังสือพวกนี้จะมีอยู่ในหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดี หรือถ้าหนูมีหนังสืออื่นๆของรุ่นพี่หรือของใครที่เกี่ยวข้องกับกายวิภาคศาสตร์สำหรับพยาบาลหรืออะไรพวกนี้หนูก็สามารถมาอ่านได้นะคะเนาะทีนี้เนี่ยหัวข้อในคอลัมน์แรกเนี่ยจะเป็นหัวข้อเนื้อหา ที่หนูต้องเรียนว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง แปลออกไหมคืออะไร นะ มันจะมีหนังสือที่ครูอัปโหลดเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการเข้าคลาสสตาร์ทให้นะคะ อันนี้จะเป็นชั่วโมงขั้นต่ำที่ครูคิดว่าจะให้เราทบทวนเนาะหัวข้อหนึ่งประมาณ3ชั่วโมง ทบทวนอย่างเดียวไหมไม่ใช่ ทบทวนแล้วให้หนูสรุป เนื้อหาพอสังเขปว่าไอ้ที่เราอ่านสมมติหนูอ่านบทที่2เรื่อง skeletal system คืออะไรคะ
ร่างกาย
ระบบโครงกระดูกนะคะนะของกระดูกเนี่ย อ่านสรุปเนื้อหาว่ากระดูกมนุษย์มีกี่ชิ้น ชิ้นไหนเรียกว่าอะไรบ้างอยู่ตรงไหนชิ้นไหนที่มันมีความสำคัญยังไงกระดูกสันหลังมีความสำคัญยังไงกระดูกอื่นๆมีความสำคัญยังไงเพราะครูจะมีบทเรียนออนไลน์เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะว่าจะทำยังไงบ้างให้หนูสรุปเนาะสรุป แล้วก็พิมพ์ เพราะว่าหนูต้องส่งครูมาทางออนไลน์ว่าหนูต้องพิมพ์เนาะหนูเขียนกับกระดาษไม่ได้ยกเว้นหนูจะเขียนแล้วหนูสแกน ขึ้นมาแล้วอัปโหลดแต่ครูคิดว่าหนูพิมพ์แล้วก็ส่งการบ้านมาในออนไลน์เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นชั่วโมงขั้นต่ำเนาะว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยหนูควรจะอ่านประมาณกี่ชั่วโมงและหนูสรุปส่งมาให้ครูทุกหัวข้อนะคะเนาะส่วนวิชาสถิติก็จะเป็นเนื้อหาอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างหลังเนาะ ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นหัวข้อครูอัปโหลดตัวเอกสารประกอบการสอนไว้ในโปรแกรมละเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นหนังสืออ้างอิงที่หนู สามารถยืมไปอ่านเนาะหรือหาซื้อไปอ่านได้ อันนี้คือ2เรื่องแรกที่หนูต้องพัฒนาโดยเฉพาะกายวิภาคศาสตร์เพราะว่าตะกี้คณบดีบอกว่าเราจะไปเรียนที่หาดใหญ่แล้วหนูต้องตัดเกรดรวมกับคณะอื่นๆเนาะ กายวิภาคศาสตร์ไม่ใช่เรียนแค่พยาบาลอย่างเดียวมีเภสัชก็เรียนทันตะ ก็เรียนเพราะถ้าเราเรียนไม่ทันเขาเป็นไงคะ ตัดเกรดกับกลุ่มที่เขาเรียนเก่งๆแล้วเราเป็นไง เราก็จะไม่ผ่านเนาะว่าเราก็ต้องอัพตัวเองนะคะก็ต้องขยันเนาะในช่วง1เดือนนี้ให้หนูอ่านหนังสือเยอะๆนะคะก่อนเข้ามาเรียน ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยคนที่คะแนนคนที่ไม่ได้ password ในวันนี้เนี่ยแสดงว่าคะแนนเนี่ยเราผ่านเกณฑ์แต่ครูอยากให้เราพัฒนานะคะทีนี้เนี่ยหนูอ่านหนังสือดูหนังภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ได้เนาะแต่สำหรับคนที่คะแนนไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย หนูต้องไปทำแบบฝึกหัดในโปรแกรมแล้วตัวแบบฝึกหัดจะโชว์เองว่า หนูได้เข้าไปทำแบบฝึกหัดนานกี่นาทีเพราะเป้าหมายเนี่ย1เดือนเนี่ยครูคิดว่าสัก30เอาสัก25ชั่วโมงเนาะ เป็นอย่างต่ำแต่ถ้าใครได้มากกว่า25ชั่วโมงเนี้ยก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่าพอเปิดเทอมปุ๊บหนูต้องสอบ วัดความก้าวหน้าอีกซึ่งหนูต้องมีคะแนนต้องมีชั่วโมงเรียนเนี่ย50ชั่วโมงใครสามารถที่จะเรียนถึง50ชั่วโมงหนูไปได้เลยไม่ต้องรอนะคะ นะก็สามารถเรียนให้ถึง50ชั่วโมงได้เลยเนาะ อันนี้คือข้อตกลงมีใครสงสัยจะถามอะไรไหม มีไหมคะ เครียดยัง เริ่มเครียดยัง เครียดมากแล้วเหรอ
ยัง สนุกเลย
เนาะ เครียดยังมีใครจะถามไหมเอาครูให้ถามเลย มีไหมมีไหม มีไหม หนูว่ากลับไปอาจารย์แม่หนูไม่เรียนแล้ว ฮะกลับไปบอกแม่แม่หนูไม่เรียนแล้ว มีไหมใครจะคิดกลับไปบอกแม่ไม่เรียนแล้ว อันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ
ไอ้ที่ให้ทำวัดความก้าวหน้านี้ทำเฉพาะคนที่ทำแบบฝึกหัดหรือว่าคนที่ หรือว่ารวมด้วยกับคนที่ผ่านไปแล้ว
วัดความก้าวหน้าอะไรคะ
ที่อาจารย์ได้บอกไปว่าเออใช่
ภาษาอังกฤษใช่ไหม ทำทุกคน แต่ว่าสอบไอคนที่คะแนนผ่านเนี้ย password กับ username จะยังไม่ได้วันนี้หนูจะได้ตอนเปิดเทอมเพราะหนูก็ หลังจากที่หนูทำได้ username กับ password ก็จะวัดทุกคน เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยให้หนูไปเรียนจากอย่างอื่นก่อนคือตัว